สวัสดีครับวันนี้นะก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะฮะถ้าท่านรักบราห์มันถ้าท่านชอบบราห์มันท่านคือพวกเดียวกันกับผมนะฮะกลับมาพบกับผมในช่องของปิยะพงษ์ฟาร์มอเมริกันบราห์มันนะครับผมวันนี้นะฮะก็เป็นการฝึกวัวเพื่อเข้าประกวดแบบง่ายๆ EP สอง นะครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอว่าเราควรจะทำอย่างไรหลังจากวัวของเราที่เดินแล้วนะครับผม
ผลิตภัณฑ์ดีๆของปิยะพงษ์ฟาร์มด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเกลือแร่ Boslic white นะเกลือแร่ไทยมาตรฐานโลกเกลือแร่ที่ผมเลือกใช้มากว่า สิบเจ็ด ปี พี เอฟ Allmix Premix นะฮะพีมีคุณภาพบำรุงระบบสืบพันธุ์กับสัตว์วัยป้องกันรกค้าง เตรียมตัววัวสาวก่อนเป็นแม่พันธุ์ Virogreen Cattle นะฮะสารเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันได้ทั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียโดยเฉพาะปากเท้าเปื่อยและ lumpy skin
เดลท็อกยี่สิบห้าพัทป้องกันและกำจัดแมลงใช้ปริมาณน้อยกว่าและประหยัดกว่ายี่ห้ออื่นถึงสามเท่า ซี เอ็ก เอ ไอ ใช้ร่วมในงานผสมเทียมเพิ่มอัตราการได้ลูกเพศเมีย เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สั่งกันเข้ามาเลยนะครับ
ทีนี้เมื่อ อี พี ที่แล้วก็จะมีวัวกลุ่มนี้นะฮะที่ทั้งฝึกเป็นแล้วแล้วก็ยังไม่เป็นวันนี้เราก็จะมาทำการนะฮะให้ทักษะ วัวนะครับที่กำลังจะฝึกนะครับหลังจากเขาเริ่มเดินแล้วนะฮะโอเคมันมีวัวตัวหนึ่งในกลุ่มนี้นะครับที่หย่านมแล้วก็เริ่มเดินตามบ้างแล้วเราก็จะมาเริ่มทำการให้ทักษะต่อไปนะครับผมก็จะเป็นวัวตัวนี้นะครับผมก็คือ พี เอฟ หนึ่งเจ็ดสี่ นะครับก็หลังจากย้ายไปย้ายมาวัวเริ่มเดินแล้วเราก็จะมาเริ่มเกาวัวนะฮะเริ่มต้นจากการเกานะครับผมเกาให้เขาได้คุ้นเคยกับ show stick นะฮะหรือไม้เกาวัวนะครับผมอันนี้วัวตัวนี้โดนเกาจนคุ้นเคยแล้วก็จะไม่มีความตื่นกลัวเห็นไหมฮะก็จะไม่ตกใจไม้เกานะครับเพราะว่าเกาบ่อยแล้วลองกรีดหลังบ่อยแล้วให้ทักษะเขาไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะเริ่มคุ้นชินกับไม้เกาวัวหลังจากเราผูกโยงเราจะย้ายที่เราก็ทำการเกาเมื่อเขาคุ้นกับการเกาแล้วเราก็เริ่ม ค่อยๆจัดท่าไปนะฮะนี่นะฮะเวลาจับวัวนะฮะจับที่โซ่นะครับผมไม้ show stick นะฮะก็คือจับลักษณะแบบนี้นะครับทิ่มลงพื้นห้ามชี้ขึ้นฟ้านะครับผม จูงมาจูงมานะครับเขาจะเริ่มเดินตามแล้วสำหรับหนึ่งเจ็ดสี่หลังจากนั้นเราเริ่มจัดท่าครับผม เราก็ใช้ไม้ show stick นะครับผมเกาเกาการจัดท่าวัวเบื้องต้นนะฮะสำหรับไม้ show stick นะฮะก็จะมีมีปลายที่แหลมกับมีตะขอเกี่ยวอ่าง่ายๆเลยตะขอเนี่ยสำหรับเกี่ยวเพื่อดึงเข้ามาแล้วก็ปลายเนี่ยใช้สำหรับปลายที่แหลมเนี่ยใช้สำหรับจิ้มเพื่อดันออก ตะขอเนี่ยสำหรับเกี่ยวเข้ามาแล้วก็เกานะครับผมอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเบื้องต้นเลยอ่าเริ่มจัดท่าวัวง่ายๆก็คือการเกานะครับวัวตัวนี้ยังไม่เคยฝึกจัดท่าแต่คุ้นเคยกับไม้ show stick แล้วนะครับผมก็เกาเกาให้เขาเกิดความเพลินนะครับ แล้วก็ดูเท้าของวัวทั้งสี่ข้างนะครับว่าเท้าไหน
ของเขาไม่เข้าระเบียบหรือไม่เข้าท่าก็เริ่มจัดเท้านั้นนั้นก่อนเลย ไม่จำเป็นจะต้องจัดเท้าหลังหรือเท้าหน้าก่อนนะครับผมก็จัดเท้าที่ ดูไม่ดีหรือไม่สมดุลเพราะนั้นผมเห็นแล้วว่าเท้าหน้าด้านซ้ายเนี่ยเป็นเท้าที่ เริ่ม หุบเข้าไปเราก็จะทำการดึงเข้ามานะครับโดยเอาเท้าซ้ายของเราไปบังนะครับแล้วเราก็เกี่ยวตะขอ นะครับเกาะตะขอนะฮะในกรณีที่วัวไม่มาเกาะแล้วไม่มานะฮะเรามีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งผมมีเทคนิคที่จะนำเสนอผู้ฝึกรายใหม่นะครับการใช้มือซ้ายในการถือขุมเนี่ยมันเปรียบเสมือนพวงมาลัยนะฮะในการบังคับวัวนะฮะว่าจะให้เท้าวัวไปในทิศทางใดอ่ะผมทำให้ดูนะครับ อ่ะอยากให้มาด้านหน้าปุ๊บกด เกาะเกี่ยวนะฮะแล้วก็ดึงมือซ้ายนี่ดึงขุมไปข้างหน้าด้วยเพื่อบอกทิศทางวัวว่าควรจะไปด้านหน้า ในวัวที่ยังไม่เป็นเนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพชัดเจนเดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนก็คือเริ่มฝึกแล้วก็เริ่มให้เขาเกาเกาให้เขาเชื่องก่อนแล้วก็ย้ายนะครับให้คุ้นค่อยๆฝึกให้ทักษะไปเรื่อยๆเลยนะครับ ลักษณะก็ ประมาณแบบนี้ค่อยๆเกาค่อยๆจัดท่าเล็กๆน้อยๆนะครับผมให้เขาได้คุ้นชิน กับไม้เกาวัวที่เรานำมานะฮะ นะฮะนี่เห็นไหมฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมครับทำให้เขาเริ่มคุ้นชินนะครับผม พอเขาเริ่มคุ้นชินกับไม้เกาวัวเขาก็จะนิ่งแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็ไปผูก อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกับ อี พี แรกที่ผมนำเสนอไป นะครับลักษณะแบบนี้นะฮะ ลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้วัวมีความคุ้นชินกับไม้ show stick เริ่มเกา เริ่มทำให้เขาคุ้นเคย หลังจากวัวที่เริ่มคุ้นเคยกับไม้ show stick ที่เราเกาแล้วก็จะเป็นลักษณะเหมือนวัวตัวนี้เลยที่เขาโดนฝึกจนสามารถนำไปประกวดในระบบสากลได้แล้วนั่นก็คือ พี เอฟ หนึ่งเจ็ดห้า นะครับผมตัวนี้ก็ได้รางวัล class winner ในรุ่น เจ็ดถึงแปด เดือนนะฮะในสนามบุรีรัมย์บราห์มันคลาสสิกโชว์มาแล้วนะฮะ สำหรับ พี เอฟ หนึ่งเจ็ดห้า นะฮะผมก็จะทำการจุงให้ดูนะฮะหลังจากเราฝึกโยงเรียบร้อยแล้วเขาคุ้นเคยกับไม้เกาวัวเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็มาเริ่มจัดท่าเขานะฮะ การจัดท่าวัว ประกวดก็ไม่ยากนะครับผมเอาง่ายๆเลยนะฮะอย่างจะแนะนำก็คือว่า มือซ้ายที่จับขุมเนี่ยเหมือน พวงมาลัยที่คอยบอกทิศทาง ของวัวเวลาเราจะ จิ้มหรือเราจะเกี่ยวให้ขามาด้านนั้นสมมุติว่าเราจะเกี่ยวขาซ้ายมาด้านหน้านะฮะการเกาะเฉยๆแบบนี้ อาจจะให้คำสั่งวัวได้ไม่ดีพอนะครับในกรณีที่ขาวัวเบี้ยวนะฮะสมมุติเราอยากให้ขาวัวด้านซ้ายเนี่ยมาด้านหน้าด้านซ้ายเราทำการบังคับพวงมาลัยก็คือเปรียบเหมือนขุมอันนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูดึงขุมมาด้าน ด้านหน้าด้านซ้ายปุ๊บขาวัวก็จะมาหน้าด้านซ้ายแต่ถ้าเกิดเราอยากให้วัวมาตรงกลางนี้เราก็ดึงย้อนกลับไปโดยการเบนหน้าวัวไปแล้วเราก็จิ้มนะครับผมดูนะครับ ปึ๊บวัวก็จะมาเข้าด้านนี้ถ้าอยากให้มาด้านนี้อีกทำยังไงอันที่สาธิตนะครับ เห็นไหมฮะวัวก็จะ ขาเขาก็จะถูกบังคับให้มาทางฝั่งทิศทางมือที่เราดึงนะครับอ่ะอีกทีหนึ่งดึงมาทางนี้ขาก็มาทางนี้นะฮะดึงไปทางนู้นโดยการ ใช้โชว์สติ๊กจิ้มนะครับผม เห็นไหมฮะ ง่ายๆเลยถ้าอยากให้ถอยหลังก็ดันขุมถอยหลังไป เห็นไหมฮะอยากให้มาข้างหน้าก็ดึงขุมมา ประมาณนี้ครับตัวนี้เหมือนเป็นตัวบอกทิศทางอยากให้ขาหลังถูกดึงเข้ามานะครับเราก็ทำการดึงขาหลัง เกี่ยวขาหลังแล้วก็ดึงขุมด้วยนะฮะ ขาวัวก็จะถูกดึงมาด้านหน้าอยากให้ขาวัวไปด้านหลังนะฮะเราก็ทำการจิ้มนะครับ แล้วก็ดันขุมไปด้านหลังขาวัวก็จะไปด้านหลังอันนี้เป็นทริคนะครับผมที่ผมใช้และได้ผลดีในสนามนะฮะอ่าอย่างที่บอก show stick นี่มีหน้าที่เกี่ยว เกานะครับแล้วก็มีหน้าที่ดันปลายแหลมนี้ทำหน้าที่ดันให้เท้าวัวไปในทิศทางที่ต้องการนะครับผม โอเคนี่ก็เป็นเป็นการฝึกวัว แบบง่ายๆใน อี พี สองนะครับก็คือพอวัวเริ่มเดินตามแล้วเราเราเริ่มมาให้ทักษะโดยการเกาแล้วก็จัดท่าเบื้องต้นนะฮะส่วนใครที่อยากที่จะเรียนรู้วิธีการฝึกวัวและส่งวัวเข้าประกวดในระบบสากล แล้วก็รู้กติกาการจูงวัวเข้าประกวดนะฮะก็สามารถเรียนรู้ได้ที่สมาคมส่งเสริมการเลี้ยงโคพันธุ์บราห์มันหรือสมาคมต่างๆจะจัดอบรมจูงโคนะฮะก็ติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook นะครับสำหรับท่านที่สนใจแล้วก็ไปอบรมกันนะฮะสำหรับผม ก็เป็นการฝึกวัวเบื้องต้นนะฮะโดยการทำให้วัวเดินแล้วก็ทำให้วัวมีทักษะในการโดน show stick เกาเกี่ยวเกาะเพื่อจัดท่านะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะฮะอย่าลืมนะครับถ้าท่านรักบราห์มันถ้าท่านชอบบราห์มันท่านคือพวกเดียวกันกับผมแล้วพบกันใหม่ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ